ทุกคนพบกับผิงอันแอ็คชั่นโชว์แล้วนะคะ วันนี้เราไปรับพี่ชั่นมากับโรงเรียนนะคะแทมเลมตุ้มตุ้มแทมเลมแทมแทมก็จบกัน วันนี้เราจะมาทอดมันไก่ย่างกันนะคะ อันนี้ก็คือถ่านนะคะ แล้วก็ถ่านอันเล็กนะคะ วันนี้เราจะมาทอดไก่ย่าง วันนี้เราจะเอาถ่านมาทำเป็นหมูสับไก่ย่างนะคะ พี่ผิงอันแค่หลอกเล่นๆเฉยๆค่ะ ค่ะ แค่เล่น แค่หลอกเล่นๆค่ะ ไม่ใช่กินจริงค่ะ กินปลอมค่ะ แล้วพี่ผิงอันก็เอากองนี้มาทำเป็นจานนะคะทำเป็นจานค่ะ เดี๋ยวเรามางอกันกว่างอนี้ก่อนก่อนเลยนะคะ เรามาทำก่อนเลยนะคะทำอันนี้ก่อน อันนี้คือที่สับอันนี้ค่ะ สับสไลเดอร์ค่ะ ของอะไรก็ได้ค่ะงออันนี้ค่ะ นี่นะคะ ไม่มีกล่อง ไม่มีอะไรนะคะ กล่องเปล่าค่ะ กล่องเปล่าที่ที่ที่ผิงอะที่พี่ผิงอันเอาเอาถ่านมันออกอะค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันทำกันดีกว่านี่นะคะไม่เป็นไรนะคะ ที่ผิงอันมีตรงนี้เป็นจานนะคะ ตรงนี้มันงอนะคะทุกคนให้มันขาดนะคะขาดเอาตรงนี้นะคะทำเป็นจานนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาทอดกันดีกว่านะคะ ก่อนแรกต้องเอาอันนี้ทอดก่อนนะคะ ต้องเอานี้ไปสไลเดอร์อันนี้ก่อนนะคะ ให้มันปิ้งให้มันมันไหม้ก่อนนะคะไหม้แล้วก็กินได้นะคะ กินได้ค่ะดีกินได้ค่ะยังกินได้อยู่ค่ะยังกินได้อยู่ค่ะดูกินได้ค่ะต้มให้มันอะไรก่อนค่ะโอเคค่ะต้มต้มไม่เสร็จแล้วก็มากินนะคะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่จริงค่ะ ไม่ปลอมค่ะเดี๋ยวมาทำให้มันไหม้ก่อนไม่ปลอมนะคะไม่ปลอมค่ะไม่ใช่พี่ผิงไม่ใช่พูดจริงค่ะ พูดปลอมค่ะ พูดเล่นๆพูดปลอมเฉยๆอันนี้เป็นกลายเป็นเป็นเป็นถ่านถ่านเอาไว้ใช้แล้วค่ะ เอาไว้ใช้แล้วค่ะ เป็นเป็นทอดน้ำมันแล้วค่ะ เป็นน้ำมันเลยค่ะ เป็นน้ำมันแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเทน้ำมันกันดีกว่าเราให้น้ำมันมันไหลข้างอย่างนี้นะคะ โอเคเสร็จแล้ว ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาวันนี้มาใส่ อันนี้กลายเป็นเป็นน้ำมันด้วยค่ะ อันนี้กลายเป็นน้ำมัน เอาไปใช้ค่ะ ก็รอตรงนี้ให้มันน้ำมันไหลนะคะ
What do you do? สวัสดีครับ How do you do?
เดี๋ยวเรามาเปิดเดือเปิดกระทะก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเปิดกันดีกว่า ค่อยทอดอาหารนะคะทุกคน เอาถือเอาไว้ก่อนค่ะ กันดีกว่านะคะ เอาอันนี้ ใส่ในนี้ค่ะ ร้อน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  ร้อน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  อุ้ยร้อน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 
ทอดอะไรคะ
ทอดไก่หมูย่างค่ะ อุ้ยร้อนร้อนร้อน ร้อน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  ร้อนร้อนร้อนอุ้ยยังไง ร้อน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  ร้อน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 เสร็จแล้วเราก็เอา อันนี้มาตักใส่อันนี้นะคะ นะ นี่ นะ ใส่จานใส่จานนี้นะ จาน ใส่นี่ เย็น อุ่นๆนะคะเพิ่งทอดมา มันมัน เอะเอะ ก็ ยังไม่ไหม้นะคะยังไม่ไหม้ทำไมกินฟ้องพ่อเลยค่ะ ฟ้องพ่อคงจะคงโกรธที่ชิเอาแนวที่แขวหัวเขาไปแพ้ที่แขว เฮ ก็จบเดี๋ยวเรามาทอดมันกัน อีกก่อนนะคะลำกดทอด อีกก่อนเลยนะคะ ก็ใช้นี้เป็น อาหารนะคะอาหารอาหารหมดเลยค่ะอาหารหมดเลยแล้วนี้ก็เป็นน้ำมันค่ะน้ำมันค่ะ น้ำมันนะคะ เพิ่งทอดไปเมื่อกี้ค่ะแล้วมันกลายเป็นน้ำมันค่ะ ใครจะไปกล้ากินเหล้า เก็บเอาไว้ก่อน ทอดก็ทอดเสร็จแล้วไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยทอดเสร็จ
โอ้โหเรียงจะสวยงาม
อลังการเวอร์วังอลังการ
โอ้โห
ก็จบค่ะยังไม่จบนะเรา เราไหนทำเป็นจานอ่ะ นี่ไงอาจารย์เดี๋ยวเรามาเรียงกันดีกว่าเรียงให้สวยงามเวอร์วังอลังการ ทอดกันดีกว่า ใส่น้ำมันก่อน ปิ๊บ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 เทใส่เสร็จแล้วเราก็เปิดแก๊สปิ๊บ อ่ะแค่นี้เอง จะหลับไปทำไมคะ อะไรอะคะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ ยัง อันนี้ยังห้ามห้ามกินนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวรออันนี้ก่อนนะคะ สวยเวียงวับเวียงวับ สวยอลังการเวอร์วังอลังการนะคะ แล้วนะ โอเคแล้วก็มาทอดกันดีกว่า โอเคเราใช้อันนี้
หนูทำอะไรคะ
ทอดค่ะอย่า
โอ้โห
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะแม่ ยังไม่ไหม้นะคะยังไม่ไหม้ค่ะ
ตั้ม
ขอตัวลาไปกินข้าวผิงอันก่อนนะคะ นี่ว่าสวยงามกลำการไข่เจียว
ตั้ม
ขอไปกินขอตัวลาไปกินข้าวผิงอันก่อนนะคะอร่อยมากเลยนะคะข้าวที่ผิงอันทำนะคะก็นี่ เลยนะคะเดี๋ยวเรามากินข้าวผิงอันกันดีกว่าบ๊าย จบคลิปแล้วนะคะจบคลิปแล้วค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์มาให้พี่ผิงอันนี้นะคะถ้ากดแบบนี้ไม่กดเลยค่ะ ถ้ากดแบบนี้เยี่ยมค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย นะคะ เด็กเริ่มกันไปเป็นค่ะ